คนเล็กใช่ไหมดื้อไหมอยู่ที่บ้าน ไม่ดื้อ คือพระอาจารย์ได้เห็นรายชื่อเขาในวันนี้ซึ่งเป็นเป็นวันเกิดเขาในวันที่ที่เก้าใช่ไหมลูกอ่าวันที่เก้าแล้วก็ตั้งแต่แล้วก็ตั้งแต่เช้ามาตลอดเช้ามาเนี่ยนักเรียนทุกคนเนี่ยรวมถึงเจ้าน้องแบมด้วย ก็ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนแล้วก็ทางพระอาจารย์ได้อย่างเป็นอย่างดี แต่สิ่งที่พระอาจารย์มองเห็นคือพระอาจารย์อยากรู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ถึงสอนลูกได้ดีขนาดนี้ แต่ทีนี้วันวันที่เก้ากุมภาพันธ์เนี่ยมันเป็นวันเกิดของลูกสาว พระอาจารย์อยากจะให้เราอวยพรตรงนี้เลยเพราะพระอาจารย์เชื่อและมั่นใจว่าอยู่บ้านมักพ่อจะไม่ค่อยได้อวยพรลูกชายลูกสาว ไม่ได้ค่อยได้คุยกันด้วย เพราะเนื่องจากว่าทำงาน วันนี้พระอาจารย์เปิดเลย เปิดโอกาสให้พ่อได้อวยพรลูกสาว ต่อหน้านักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองที่อยู่ด้านหลังด้วย เชิญเชิญอวยพรให้ให้ลูกสาวได้เลย พูดตามความรู้สึกเลยคุณพ่อวันคือคือลูกสาวโตแล้ว แล้วก็ลูกสาวก็เรียนหนังสือเก่งด้วยทีนี้คุณพ่ออยากฝากอะไรในอนาคตว่าถ้าเกิดวันไหนที่ ไม่อยู่แล้ว ในวันที่ที่ไม่มีลมหายใจแล้วนะอยากจะฝากอะไรให้ลูกสาวคนเนี้ย หรืออยากจะบอกเขาว่ายังไง
ก็ให้สุขภาพแข็งแรง
ฟังลูกฟัง เป็น เป็นเด็กดี
บางครั้งลูก บางครั้งคำพูดมันมันพูดไม่ได้นะแต่ว่าความรู้สึกคุณพ่อ แน่นอน พระอาจารย์เชื่อแน่นอนว่าคนเป็นพ่อรักลูกมากแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูบันทึกภาพอยู่ใช่ไหม อ่ะใครอยากให้พ่อกับลูกได้กอดกันต่อหน้าอ่าต่อหน้าเพื่อนๆหน่อยลูก ปลื้มใจนะแต่พระอาจารย์ไม่มีสิทธิ์กอดแม่แล้วกอดไม่ได้แล้วจบแล้ว ขอบคุณมากแต่พวกเราขอบคุณมาก ก็สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็จะ สรุปกิจกรรมแล้วคุณครู